ชาลีโอ้ยขอหน่อยโอ้ยน้องรักของพี่โอ้ย
โอ้เจอเจี๊ยบด้วย
เมื่อ คืนนี้ชาลีทุกคน แล้ว
สวัสดีน้องชาย
ไม่ได้สามารถถ่ายรูปกับชาลีได้แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึง
อืม
น่ารักมาก
พี่ตุ๊กกี้สู้ชีวิตมากชาลีรู้ไหมว่าเมื่อคืนนี้พี่ว่าน้องชาลีจะมาดูแบมแบมใช่ไหมเสร็จปุ๊บพี่มาลองแต่บ่าย
โอ้คอมพลีท
3 FC พัทยาอายุ60กว่า สู้ชีวิตมากเพื่อเพื่อนๆ
เมื่อกี้ผมมายืนอย่างนี้นานแล้ว
ได้เดี๋ยว
จริงเปล่า โอ้ยทุกคนเจอชาลี เพื่อนๆโอ้ยสู้มา
ยืนอยู่
FC เป็น
จับ
หัวหน้าหมู่บ้าน
จับได้แล้ว
ด้อมพัทยากับน้องกายนะน้องกายจอใหญ่ด้วยนะคะชาลีทำไมน่ารักหล่อมากเลยทุกคนขอจับมือน้องชาลีทุกคนแคป
รอมา
ดูดิคนดูตั้ง 3,000 กว่าคนน่ะชาลี
เมื่อกี้ผมมายืนปั๊บพี่แบนหนีพี่แบนหนี
ก็พี่หันหางชาลีโอ้ยน้องเบลทุกคนทีมงาน โอ้ยขอโทษนะคะขอโทษ ดูเนี่ยทีมงานมากัน4 คนเหรอคะ
อยู่กันด้วยกันตั้งนานแล้ว
ดูเนี่ยทำไมคุณเบลอันนี้พี่ ซันบดีฮะด้อมพัทยาฮะสู้ชีวิตมากค่ะเมื่อคืน9 ชั่วโมงครึ่งตามหาชาลีแล้วเมื่อคืนไปอยู่ไหน
ผมก็สู้เหมือนกันผมเดินตาม
ชาลีเมื่อวานนี้อยู่ไหนอยู่ตรงไหนนั่งอยู่ในโดมใช่ไหม
ไปทั่วเลยครับ
หรอเมื่อคืนพี่อยู่กับน้องฟิล์มตั้งนานน่ะน้องฟิล์มจน
เมื่อวานก็เจออยู่
ใช่ใช่น้องชาลีมาซื้อตอนลูกชิ้นตอนไหนคะ
ไปดูไม่ได้ซื้อ ดูอย่างเดียว
ดูเด็ก น้องเบลเนาะน้องเบลสับขาหลอกทุกคนคนนี้สับขาหลอกเราว่าโรงแรมเต็มโรงแรมเต็มน้องเบลเนี่ย
พี่เบล
ทุกคนพี่ซันจ๋า
ปั่นแต่ละคนยับ
FC ทักทายนะสวัสดีแล้วก็ทีมงานชาลีน่ารักทุกท่าน
โอ้ดีใจดีใจมากๆสวัสดีพี่ๆโทรมา
อันนี้ทีมงานคนนี้จำได้เสมอนะคะอยู่ด้านหลังกล้องตลอดเนี่ย
ครับ
ดูดิน้องเบลเอาพัดลมมาให้ นะฮะทำไงถ่ายรูปให้พี่หน่อยแล้วส่งเข้าไลน์พี่หน่อย
อืม
นะฮะ
น่ารักมาก
เดี๋ยวผมถ่ายให้เดี๋ยวผมส่งข้อความใน
ไม่ได้แต่งหน้าสวยๆเลยมัวแต่ตื่นเต้นขอบคุณมากค่ะ63ค่ะเท่ากับแม่63นะคะเท่ากับแม่จิ๊ดเลย
3 2 1
โอ้ดีพี่ๆทุกคนครับผมขำสดโอ้จุตุกี้
ที่ผมยืนอย่างนี้เลย
ทุกคนถือกล้องให้หน่อยเอาสะพายกล้องไว้หน่อย ดูพี่นะทุกคนวันนี้นะสิ่งที่จะทำนะก็ขอให้ได้ก่อนน้องชาลีเพราะอายุพี่เยอะแล้วไม่รู้จะเป็นด้อมได้ถึงอายุเท่าไหร่ทุกคน น่ารักอะตามมาตั้งแต่ตรงโน้นเขาบอก
ที่ผมยืนอย่างนี้เลย
โอ้ดีใจดีใจว่ะ
อย่างนี้เลย
รู้ไหมเป็นครั้งแรกในชีวิตที่พี่เจอตัวจริงน้องเขานะ สิ่งสำคัญที่สุด